สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family สิพาเฮ็ดปุ๋ยหมักจากปลาเนาะ
ใช่ละปลา
เนี่ยปลาอยู่นี่พี่น้อง ปลาอยู่ในกระสอบ
เป็นปลาที่มันตายเนาะ
เนี่ย ปลามันตายเนาะ เขาเอิ้นว่าปลานอกน้ำพี่น้อง
ปลานอกน้ำนะ
เดี๋ยวสิจับให้เบิ่ง เสียดายมันเอามาเฮ็ดปุ๋ยไว้ถ้าใส่เนาะ
มีแต่ตัวใหญ่พี่น้องนะครับทิ่มกับเน่าซื่อๆยายแก้วจะเฮ็ดปุ๋ย
แม่น เฮาก็สิ วันนี้ก็สิมาเอา
ขั้นแรกผสมกากน้ำตาลกับน้ำซะก่อน
กากน้ำตาลกับน้ำซะก่อนเนาะเฮ็ดไว้จะใส่
น้ำ10 ลิตรกากน้ำตาลประมาณ1 กิโล พอแล้วก็คนกากน้ำตาลให้ละลาย
เฮาก็คนก็เฮ็ดคือกัน กับอัน นั่นล่ะ เฮ็ดคือกันกับเฮาเฮ็ดปุ๋ยหมัก คนกากน้ำตาลให้มันละลายซะก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเราจะเอาปลาลง
คนกากน้ำตาลให้ละลายดีก่อน
เราอยากรู้ว่ามันละลายบ่ละลายเราก็ ในความรู้สึกเรา
ยกไม้ขึ้นคันมันบ่ติดไม้ก็แสดงว่ามันละลายละ
ละลายแล้ว
โอ้ทางลงแห้งเลยเต็มตานี่ฮะนี่ โอ้
<laughs> ขอโทษขอโทษมือกล้อง
เต็มตามือกล้องนี่ไงกากน้ำตาล
ขอโทษขอโทษยกสูงโพด
ตาหวานขึ้นมาเนี่ยละยากอีกแล้วเนาะ
ขอโทษยก
โอ้ทางลงแห้งพอดีเว้ย ติดนิสัยเด้เนาะทางแห้งๆนะ
ยังมีเอาปลาลงเลี้ยงเนาะ
เอาบัดนี้ก็เอาปลาลงเลี้ยงบัดนี้ เลี้ยงใส่ถังนี่แหละนะครับนั่นแหละ
กับปลาลงเลี้ยง
เป็นปุ๋ยสิซับก็ได้หรือบ่ซับก็ได้ครับพี่น้อง
บ่เดี๋ยวมันก็เปื่อย
แต่ว่าเฮาสิมักไว้พุ่นละใส่ถ้าปลูกผักสมัยหน้าพุ่นละ
ปลูกผักปีนอัน
เปื่อยยามใดก็ยามัน
ตกแรงพี่น้องแรงก็ได้ใส่เนาะ
ไว้ถ้าปลูกผักใส่ช่วงแรกนะครับเอาปลามีแต่ตัวโลขึ้นพี่น้องแต่เสียดาย
แมน แต่โลกลัวเนาะ
มีแต่ตัวโลขึ้นเลยนี่ ถังสิบ่น้อยพุ่นบ่
บ่เห็นบ่พี่น้องมันจะตัวใหญ่ๆ
คันน้ำบ่พอเฮาจังเพิ่มอีกก็ได้
เดี๋ยวมันก็น้ำปลาก็ออกเดี๋ยวมันสิปูม เดี๋ยวมันก็ยุบลงก็เหลือแต่กลางเนาะ
ปลาพี่น้อง มันก็จะเหลือแต่ก้างมันบัน
เฮาก็มัก แมนเฮาก็มักไว้จะหดผักหดหยังเฮา
มันก็กองเอาน้ำมันไปเฮ็ดเป็นปุ๋ยเป็นหัวเสื้อปุ๋ยอย่างดีเลยล่ะนะครับ
แมน หดผักหดหยังงามเด้อพี่น้องสีดเข่าก็ได้ สีดเข่างามยายแก้วสีดปีนั้นโอ้ย
แม่กากน้ำตาลฟงเสตาเหนียวตึงเลย
<laughs>
ทางลงแห้งโพด โอ้ย มันตาเหนียวบดจะไปล้างตาไหม
ตาหวานเลยบาดนี้
โอ้มันหลายตัวตัวนี้
หลาย
โอ้ถัง10 ลิตรอาจจะบ่พอแล้วบ่ได้ถังใหญ่เนาะ
แต่มันสิโผมมาแล้วนี่
จะได้ซื้อได้ถังใหญ่เนาะบ่เนาะ
บ่เอาก็เฮ็ด
เปลี่ยนถังบ่เปลี่ยนถังบ่
บ่
มันเบิดและบ่ปลาหั่น
เบิดแล้ว
เบิดและบ่
เบิดแล้ว เดี๋ยวมันก็ยุบลงยุบลงน้ำ
ปลามันยังลอยน้ำอยู่ด้วยนี่
มันหมักอันมันอันนั้นเขาก็จังอัน
อ่ะบัดนี้ก็เติม EM ลงไป
อันนี้เขาก็ใส่อิ่มเนาะกันบ่ให้มันเหม็นพี่น้อง
EM ให้มันเป็นตัวย่อยนะครับ
แม่นให้มันเป็นตัวย่อยป่า
ใส่ EM ตามลงไป บ่คนก็ได้เดี๋ยวเขาก็ไปเองจุลินทรีย์เมื่อมีน้ำเข้าไปเพิ่นนะ ใส่ EM ลงไป
มันสิบ่อันล้นบ่
พอ EM ประมาณ1 ลิตร แล้วก็ตัวที่เฮ็ดให้ย่อยเร็วขึ้นอีกก็คือน้ำหมักจากสับปะรด
แม่น
หรือเอนไซม์สับปะรดโบมิเลน ใส่ลงไป ใส่ลงไปประมาณจะครึ่งลิตรก็ได้แล้วกันนี่พอแล้วก็ปิดด้วยผ้าพลาสติกหรือฝามีฝามันบ่
ฝานี่
มันได้แม่นบ่หัน
บ่ฝาน้อยฝาอยู่ในบ้านเดี๋ยวปิดคลิปให้เพิ่นก่อน
ฝาใหญ่บ่ ว้ายก็อธิบายก็ไม่สิปิดไว้ปิดว่าแต่
<laughs>
หาน้ำมากดทับให้ปลามันจมเลยปะ
ก็แล้วแหละพี่น้องซ้ำนี่เขาก็หาฝาปิดให้มันแน่นเนาะ
หาน้ำมากด
เดี๋ยวมันก็ฟูขึ้นคือเก่านั่นน่ะ
เอาก้อนหินก้อนอิฐก็ได้เต็งทับลงไหม
เดี๋ยวมันก็
นั่น เอาก้อนหินมาทับลงเอาถังอย่างน้อยโพด ทับให้ปลามันจมเนาะแล้วหาก็หา ผ้าพลาสติกมาปิดทีนึง
มันก็สิปิดฝาบ่ได้คันเอาทิ้งติ
บ่ก้อนใหญ่โพดเอาปิดหัวปลาสัน
เดี๋ยวลูก บ่ปิดเดี๋ยวมันก็ย่อยนี่ล่ะ
อ่ะแล้วก็ปิดทับด้วยผ้าพลาสติกจะให้อากาศเข้า
ฝาพลาสติก
ผ้าพลาสติกอยู่ใส่ละ
เดี๋ยวจะปิดให้เพิ่นเบิ่งดอกซ้ำปิดซื่อๆมันบ่ยากดอก มันก็แล้วล่ะพี่น้องสว่าเฮ็ดปุ๋ยหมักบางคนว่าสิไปเฮ็ดมันยากซื้อปุ๋ยตลาดโลด
หมักจากปลา
มันก็บ่ได้ยากเพียงแต่เฮาหมักไว้ ถิ่มไว้เนาะเฮาก็หาแนวปิดบ่ให้มัน บ่ให้ แมงวันเข้า
บ่ให้แมงวันลง
แม่น
ปิดบ่ให้อากาศเข้าเท่านั้น
บ่ให้อากาศเข้าเฮาก็เอาผ้ายางคลุม
ปลาไปโดนปลาได้ป่ะเนี่ย
ปะไว้ เป็นปีก็ได้
เป็นปีพอแล้วเนาะ
จ้ะ
เพราะว่า
เป็นปีแห่งดี
หลังเกี่ยวเข่าเขาจังสิได้เอามาใส่นะเขามักไว้เลยนะครับโดนเท่าได้ยิ่งดีวะเถอะ
แมน แมน เอามักไว้เลย แมน
นะครับ ส่วนนี้ก็มักก็ให้จุลินทรีย์เขาย่อยปลาซะก่อนไป
ให้เขาทำงานก่อนให้เขาทำงานกับป่าเนาะ ถ้ามันเป็นมันสิหอมน้ำแดงองตรงเลยดอกพี่น้อง
โอ้มีแต่ตัวใหญ่พี่น้องย่างมันด้วยเนาะ มีกากน้ำตาลมีปลา EM แล้วก็น้ำหมักสับปะรดหรือท่านใดที่จะเอาหมักนัดสดๆซับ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 เป็นชิ้นลงก็ได้เปลือกมะนัดก็ได้นะครับ
แมนเพื่อได้การย่อย
จะเฮ็ดให้มันเปื่อยเร็ว
จ้ะ
นะครับ เสร็จสิ้นกระบวนการมันก็มีแต่หาแนวปิดเท่าตัวบันแนวปิดอยู่ใส่
แมน มีอยู่ในบ้าน
ฝาอยู่หม่องหนึง
บ่
ถังอยู่หม่องหนึง
อยากเข้าไปเอาเนาะท่านผู้ชมสิว่าบ่เตรียมพร้อมเนาะ
บ่พร้อมตัว
<laughs>
ถ้าบ่พร้อมแล้วยังก็บ่มี
มีจ้ะบ่ได้เอาออกมาบ่เป็นหยังพี่น้อง
ไปเอาไว้ยังในบ้านบนฝามันถังมันอยู่นี่โอ้ย
<laughs>
จังได้ดอก
ก่อนสิปิดกับ เบิ่งผักก่อนก็ได้
ไปพาพี่น้องเลาะเบิ่งผักเนาะ
เบิ่งผักก่อนก็ได้เนาะ
เอาไปเบิ่งยานาเจ้าของพูดผักพุ่น
<laughs> เนี่ยผักยายแก้วก็ตัดไปขายกระจงหงจางหางละนี่งามพี่น้อง
อยู่ในบ้านเนาะตาเนาะ
นี่ผักอินทรีย์เราปลูกเองเนาะ ตัดไปขายนี่แหละ ผู้ใดอยากก็ออกมาซื้อเด้อพี่น้องเด้อ ยายแก้วบ่ว่างเนาะ ใครอยากก็มาซื้อกำละ 10 บาทเนาะ นี่มีคะน้ากวางตุ้งเนาะ มีสองอย่าง กระดอกหอมเนาะ ใครอยากก็ออกมาซื้อ นี่ นี่เห็นบ่ งามบ่ ผักอินทรีย์ บ่มีบ้ง บ่มีแมงพี่น้อง เห็นบ่ ใบเพิ่นสิหนาเนาะ นี่เห็นบ่ กินปลอดภัย มื้อนี้ยายแก้วก็สิตัดคะน้านี่กับกวางตุ้งแน่ ไปประกอบอาหารช่วงเช้าเนาะ ยายแก้วก็มีหมู มีไก่ โอ้ย หลายอย่างพี่น้อง เต็มตู้เย็นหนึ่ง <laughs> ก็เฮาก็สิกินผักละมื้อนี้ กินผัก กินหมู กินไก่ละ เมื่อวานนี่กินปลาเนาะ มื้อนี้อาจจะกินปลาอีกก็ได้ เพราะว่าเอาปลานิลขึ้นตัวหนึ่งเนาะ สิไปย่างบ่ มีเวลาย่างบ่เนาะ ก็สิย่าง
ฮ่มแน่นอนนี่เนาะ
ฮ่มผักกระเดา
ฮ่มผักกระเดาเนาะ
จ้า ฮ่มผักกระเดา นี่ละ เฮือนซานบ้านซองก็ได้ บ่ได้ร่ำได้รวยดอกพี่น้องเอ้ย มานอนอยู่นาเนาะ เฮือนหลังใหญ่ก็ปะถิ่มไว้อยู่บ้านหนองหิ่ง เฮือนหลังใหญ่ก็ได้ว่าเอาให้ลูกชายหล่าเนาะ ลูกชายหล่าก็บ่อยู่บัดนี้ ป่ามันท่วมเบิดแล้วบ่ ลูกชายหล่าก็ไปเฮ็ดงานเนาะ ไปหาเงิน ลูกชายหล่าก็ได้ เพิ่นไปหาเงินหางาน บ้านก็ปะถิ่มไว้ สร้างแล้วก็ปะถิ่มไว้เนาะ พ่อกับแม่ก็มาปลูกเฮือนน้อยอยู่นา มาอยู่นาเนาะ ลูกชายก็บ้านหลังนั้นก็ยกให้ลูกชาย พ่อแม่อยากได้ก็เฮ็ดเอาบัดนี้ เพราะว่าลูกชายเขายังน้อย เขาบ่มีปัญญาสิสร้างบ้านคือพ่อคือแม่ได้ พ่อแม่เกิดโดนแล้วเนาะ เกิดโดนแล้วก็คือเก็บเงินเก็บคำได้แล้ว สิเฮ็ดหยังก็ง่าย บ่คือเด็กน้อย เด็กน้อยเขากำลังวัยรุ่นเนาะ วัยรุ่นเขากำลังเล่นเนาะ กำลังเล่นกำลังเที่ยวเนาะ ก็เลยยกบ้านให้เพิ่นหนึ่งหลังเนาะ บ้านหนึ่งหลัง พร้อมที่ดินเนาะ แต่ยังบ่โอนเนาะ เป็นหยังจังบ่โอน เพิ่นยังน้อยอยู่พี่น้อง เพิ่นยังบ่ทันฮู้จักหยัง ที่บ้านก็ 1 ไร่ 1 ไร่ครึ่งงาน โอ้ 1 ไร่ 2 งาน 1 ตารางวาเนาะ ที่บ้านที่กว้างพี่น้อง ส่ำสิปลูกอยากปลูกกินบ่อึดบ่อยาก ยายแก้วอยู่นี่จนบ่มีทางย่าง ผัก ปลูกผักขายเนาะอยู่บ้าน วันนี้ปลูกผักหวานไว้เพิ่นก็มันหกหลายก็จ้างรถไปดุดถิ่มพี่น้อง ก็เลยบ่มีหยังบัดนี้ แปนเออเติดอยู่บ้าน ย่านไฟไหม้เฮือนก็สิดุดออกเนาะ ถ้าแม่นมันบ่ค่อยมีคนเมือบ้านเนาะ ยายแก้วก็บ่มีเวลา สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ผู้ใดอยากเฮ็ดน้ำหมักฮดผักเป็นกะเบิ่งคลิปยายแก้ว ติดตามยายแก้วตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย